สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn Learn พบกับครูพิยุทธอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้เรื่องจำนวนจริง ในวันนี้ครับเราจะมาหารากที่ 2 ของจำนวนจริงกันครับ ไปพบกันเลยนะครับ
ตอนที่แล้วนะครับเราได้คุยกันในเรื่องของหลักการของรากที่2แล้วก็คำตอบของรากที่2ไปละในวันนี้ถ้าเราอยากจะหารากที่2ล่ะเราจะทำอย่างไรกันมาดูกันนะครับ คราวนี้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือหลักการของรากที่2หลักการของ square root การตอบนะครับการเลือกคำตอบมาตอบรากที่2ที่เป็นบวกรากที่2ที่เป็นลบ นะครับแต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า เราอยากจะมาหารากที่2กันแล้วล่ะ นะครับเราอยากจะมาหารากที่2กันแล้วล่ะ เราหาได้อย่างไร นะครับเราอยากจะหารากที่2แล้ว นะครับมีวิธีแรกครับ เราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบครับ นะครับแยกตัวประกอบทำยังไงเรามาดูกัน เดี๋ยวครูจะไปพูดถึงการยกตัวอย่างเลยนะ วิธีการแยกตัวประกอบนะครับทำแบบนี้ครับ สมมุติว่าโจทย์สั่งมาว่าจงหารากที่2ของ144จ้า ทำยังไงครับ จุดสำคัญเลยนะอยู่นี่ จุดสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนี้จุดสำคัญอยู่ตรงตั้งหารนี่ นะครับและวิธีตั้งหารเนี่ยจะถูกใช้บ่อยนะครับนักเรียนต้องหัดทำเยอะๆนะครับวิธีการทำทำยังไงเอา144เนี่ยครับมาตั้งหารสั้นแล้วหารด้วยจำนวนเฉพาะ ไปเรื่อยๆนะครับแล้วดูว่ามันแยกตัวประกอบมาได้กี่ตัว นะครับอย่างนี้นะ144ครูก็เอา2หารเห็นป่ะตรงนี้2หาร2หารไปได้72สังเกตหาร2ได้อีกได้36หาร2ได้อีกได้18 18หาร2ได้อีกได้9 9หาร2ไม่ได้แล้ว9ได้เลขอะไรเลข3เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น144ก็คือ เอาจำนวนที่มันอยู่ตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยครับ ตรงกลมเนี่ยครับ เอามาคูณกันเลยครับ นะครับคือตรงนี้นะเดี๋ยววงใหม่ให้ดูชัดๆเนี่ยเอาตรงนี้มาคูณกัน เพราะฉะนั้น144ก็คือ2คูณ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 3คูณ3นะครับหลักการในการหารากที่2พยายามหาตัวซ้ำกัน2ตัวมีอยู่ด้วยกัน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเนี่ยเอา3 2ตัวนะครับ3 2ตัวมาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน3 2ตัวมาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน สาเลข3 3 2ตัวมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วก็จัดกลุ่มนะครับ ให้มันเกิดเป็นเลข2เลขคูณกันเป็น12นักเรียนก็จะเห็นชัดๆแล้วล่ะครับว่า144เนี่ย คือ12คูณกับ12หรือ12ยกกำลัง2นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่า12เนี่ยมันเป็นรากบวกของลบของ144นะ แต่รากที่2มีแค่144รากที่2ของ144มีแค่12ตัวเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่มีลบ12อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ อย่าลืมนะเพราะฉะนั้นรากที่2ของ144ก็คือเท่าไหร่คือ12และ ลบ12นั่นเอง ไหวนะเขียนนะครับนี่คือการใช้วิธีการแยกตัวประกอบซึ่งเป็นวิธีที่จะถูกใช้บ่อยมากๆในหนังสือเลย นะครับจะถูกใช้บ่อยแล้วก็ดูหลายโจทย์ก็ จะใช้แบบนี้เช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะมาดูตัวเลขถัดมา676โอ้โห676ไม่คุ้นเลยแฮะนะครับเขาก็เห็นป่ะเขาก็เลยเอา676พอไม่คุ้นเนี่ยก็ลองเอา2หาร2หาร676ก็ได้338 338เป็นเลขคู่อีกเป็นเลขคู่ใช้แม่2หาร หารออกมาได้เท่าไหร่169 169อะไรเลขอะไรคูณกันได้169นะ13กับ13ถูกไหม นะครับเห็นไหมก็จัดกลุ่มนะ2ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมี2 2ตัว13 2ตัวนะครับก็2คูณ13 2คูณ13จัดออกมาเป็น26คูณ26นะครับเพราะฉะนั้นออกมาได้26แต่อย่าลืมตอบค่าลบด้วยนะก็มีลบ26กับ26นั่นเอง นะครับ เคลียร์นะครับ โอเค คราวนี้มาดูตัวอย่างถัดมาครับตัวอย่างถัดมาเห็นไหม คราวนี้เนี่ย รากที่2ของ63เป็นยังไง พอแยกออกมานะครับแยกออกมาโอ้มันได้เป็น60มันได้63มันเกิดจากเรารู้แล้ว63คือ9 7 63 9คือ3คูณ3นะครับ ตรงนี้เป็นเลข3 2ตัวโอ้แต่มีเลข7ตัวเดียวสิเลข7ตัวเดียวทำยังไงล่ะ มีอะไรเหมือนกันคูณกันได้7ล่ะมี คืออะไรครับรูท7ไงรูท7คูณรูท7ได้อะไรครับ ได้7ไง นะครับตรงนี้ก็มี3 2ตัวมีรูท7 2ตัวก็ได้เป็น3รูท7กำลัง2ถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้น3รูท7จะเป็นรากที่เป็นบวกลบ3รูท7เป็นรากที่เป็นลบ ตรงนี้เนี่ยคือการนำความรู้ในเรื่องของ หัวข้อก่อนหน้านี้ที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ย เอามาพิจารณาในการหารากที่2ได้อีกวิธีหนึ่ง เคลียร์นะครับโอเคคราวนี้ทุกแซวทุกคนเนี่ยจะหารากที่2ของจำนวนอะไรก็พอจะได้แล้วในเบื้องต้นจากวิธีการแยกตัวประกอบถูกไหมครับนะ เห็นไหม ถ้า ตัวอย่างถัดมาถ้าครูคราวนี้ถ้ามีตัวแปรล่ะ ถ้ามีตัวแปรเป็นยังไง เห็นไหม ถ้ามีตัวแปรเนี่ยเขาก็บอกว่าจงหารากที่2ที่เป็นบวก เห็นไหมครับของตัวนี้แสดงว่าอยากจะหาตัวที่เป็นบวกเท่านั้นนะเราก็มาแยกตัวประกอบเลยครับมาแยกตัวประกอบเลย25คือ5คูณ5เห็นไหม a กำลัง4เนี่ยคือ a กำลัง2คูณ a กำลัง2ถูกไหม b กำลัง6คือ b กำลัง3คูณ b กำลัง3ถูกไหม จำได้ไหมครับการคูณเลขที่มันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังคูณการฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังทำอะไรกัน บวกกัน แต่ตรงนี้เราอยากจะแบ่งครึ่งครึ่งของเลขยกกำลังถูกป่ะเพื่อที่จะดูว่าซ้ำ2ตัวคูณกันถูกไหมครับนะดูซิเป็นยังไง นะครับ5ก็มาอยู่ตรงนี้นะ a กำลัง2ก็มาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง b กำลัง3มาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับก็สรุปว่าอะไรครับสรุปว่าไอ้เจ้า 25a กำลัง4 b กำลัง6เนี่ยก็คือ 5a กำลัง2 b กำลัง3คูณกัน2ครั้ง นั่นเอง นะครับพอ รูทออกมาเขาอยากได้ตัวที่เป็นอะไรครับตัวที่เป็นบวกถูกไหมเขาก็เลยใส่เครื่องหมาย square root ถูกไหมครับ พอออกมาปุ๊บเห็นป่ะอย่าลืมนะมันมีค่าสัมบูรณ์อยู่เห็นไหมครับ ค่าสัมบูรณ์ออกมานะครับตัวที่ชัวร์ๆแล้วว่าเป็นบวกก็คืออะไร 5a กำลัง2นะครับก็ติดรูทเอาไว้นะครับ เคลียร์นะ ดูต่อไป นะครับดูต่อไปดูตัวอย่างเยอะๆครับ ถ้าเราอยากจะหาผลลัพธ์ของจำนวนเหล่านี้เราทำยังไง อย่าลืมนะ เครื่องหมายลบอันนี้ ไม่ได้อยู่ข้างใน เครื่องหมายลบอันนี้อยู่ข้างนอกนะครับอยู่ข้างนอกนะ เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แกะข้างในตามปกติก่อน แล้วค่อยมาเจอข้างนอกค่อยติดลบเห็นปะ นะครับ2 729 729คืออะไรคือ27คูณ27 361คืออะไรคือ19คูณ19เห็นไหม นะครับ6.25 6.25ก็คือ25ส่วน4โอเคออกมาได้5ส่วน2อะไรก็ว่ากันไปอันนี้นักเรียนทำได้ในหัวข้อก่อนหน้านี้แล้วถูกไหม คำนวณเหมือนเดิมออกมานะครับบวกลบทศนิยมจำนวนเต็มตามปกติ แล้วก็คิดออกมานะครับแกะแล้วค่อยทำดูเครื่องหมายดีๆนะครับ ไหวนะไปด้วยกันต่อนะครับ คราวนี้ครับ การหารากที่2วิธีแรกเมื่อกี้เนี้ยมันคือวิธีของ วิธี วิธีแยกตัวประกอบ คราวนี้เราจะทำด้วยวิธีการประมาณค่า นะครับวิธีการประมาณค่าเนี่ยทำอย่างไร นะครับค่อยๆดูนะครับลักษณะของการทำเนี่ยอาจจะยาวนิดนึงแต่น่าจะมีประโยชน์นะครับ โจทย์สั่งมาเลยครับ นะครับโจทย์สั่งมาเลยว่า จงหารากที่2ของ40โดยการประมาณค่าให้ใกล้เคียงทศนิยม3ตำแหน่งซิทำยังไง เราก็มาดูครับว่า มีตัวอะไรยกกำลังสองแล้วใกล้เคียง40มากที่สุด นะครับหามา2ตัวตัวก่อน40อันนึงตัวหลัง40อันนึง อ่ะดู6 6ได้36เห็นไหมใกล้40สุดแล้ว จากนั้นก็มาเป็นอะไร7 7 49ใกล้เคียง40สุดแล้วเพราะฉะนั้นคืออะไรคือ36เนี่ยมันอยู่ระหว่างมันอยู่ มันหนีบ36กับ49เนี่ยมันหนีบ40อยู่ นั่นก็คือ6กำลัง2กับ7กำลัง2เนี่ยมันหนีบ40อยู่ ถูกไหม นะครับนั่นก็แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่ารู้36เนี่ย กับรู้49มันหนีบอยู่ มันหนีบอยู่แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นจำนวนเต็มที่เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย6กับ7เนี่ยนะครับ มันอยู่ไอ้รู้40เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี่ยแถวๆใกล้อยู่ระหว่าง6กับ7นี่แหละ นะครับนะ คราวนี้เราก็ค่อยๆบีบมันให้เล็กลง มาดูหาค่าเฉลี่ยนะครับขั้นที่2นะครับให้เราหาค่าเฉลี่ยของมัน เห็นไหมเราหาค่าเฉลี่ยนะครับ ได้ค่าเฉลี่ย หาค่าเฉลี่ยทำไงเอา6กับ7บวกกันหาร2ดูว่าตรงกลางมันเป็นอะไร นะครับแล้วก็มาดูลองดูว่าไอ้เจ้า 6.5 กำลัง2เนี่ยมัน มากกว่าหรือมันน้อยกว่า40 6.5 กำลัง2มันได้ 42.25 แสดงว่ามันมากกว่า40แสดงว่า เจ้ารูท40เนี่ยมันโดนบีบโดนกำจัดพื้นที่ให้แคบลงแล้วนะครับอยู่ระหว่าง6กับ 6.5 ถูกปะ ทำต่อเฉลี่ยต่อ เอา6กับ 6.5 บวกกันหาร2บีบอีกเป็น 6.25 แล้วเช็คดู อ้าว 6.25 เอาแล้ว 6.25 แล้วบีบมาแล้ว เอ้ย 6.25 มันน้อยกว่า40นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าไอ้เจ้ารูท40เนี่ยมันอยู่ระหว่าง 6.25 กับ 6.5 แล้วนะ มันอยู่ตรงนี้แล้วนะ เราจะบีบมันอีกนะครับ ดูสิบีบมันแล้วไงต่อ ช่างบีบคั้นกันซะเหลือเกิน นะครับ เห็นปะ เรารู้ละคราวนี้เรารู้ละว่าไอ้เจ้า6 จุด นะครับ 6.25 กับ 6.5 เนี่ยมันหนีบ40อยู่ นะครับมันหนีบ40อยู่นะครับเราก็เอามาเฉลี่ยต่อนะครับบวกกันหาร2ได้ 6.375 เอ้า 6.375 แสดงว่ามันมากกว่า40 นะครับนั่นแสดงว่าโดนบีบพื้นที่จำกัดลงมาอีก นะครับพื้นที่จำกัดลงมาอีก จะเห็นว่า รูท40เนี่ยมันต้องอยู่ระหว่าง 6.25 กับ 6.375 อีกแล้ว นะครับ คราวนี้ทำไมต่อก็เอาที่บีบเนี่ยมาเฉลี่ยต่อบีบลงมาเรื่อยๆบีบลงมาอีกแล้วนะครับบีบลงมาลองยกกำลังสองดู39.8477น้อยกว่า40อีกแล้ว กำจัดพื้นที่จำกัดพื้นที่ลงมานะครับจำกัดพื้นที่ลงมาเห็นไหมนะครับ นะครับคราวนี้เราก็ทำจำกัดพื้นที่ตรงนี้นะครับ จำกัดพื้นที่ตรงนี้ออกไปเรื่อยๆ นะครับ จำกัดพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ได้ทศนิยม3ตำแหน่งซึ่งใกล้เคียงมากๆนะครับ ใกล้เคียงมากๆเราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยตัวสุดท้ายที่ใกล้เคียงมากๆก็คือ 6.3204 กับ 6.3282 นะครับบวกกันหาร2ก็ได้ตรงนี้ถูกไหมครับซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือได้ใกล้เคียงเลยคือ 39.9968 ซึ่งใกล้เคียง40 มาก นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าตัวนี้ใกล้เคียงมากที่เขาจะตอบ นะครับเราอะอยากได้ทศนิยม3ตำแหน่ง ต้องทำให้ไปถึงตำแหน่งที่อะไรครับ ตำแหน่งที่4นะครับ แล้วถึงจะดูตำแหน่งที่3ได้นะครับ ลองดูกันต่อไปนะครับ นะครับ คราวนี้การหารากโดยใช้การเปิดตารางนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีตารางอยู่หน้าสุดท้ายของหนังสือเรียนอยู่ละ นะครับไม่มีอะไรเลยครับ นะดูซิอย่างเช่นสมมุติถ้าครูอยากจะหารากที่2ของ12นะครับก็ไปดูว่าเมื่อตรงนี้ในหัวตารางจะมี n กับรากที่2ของ n นะครับแต่โจทย์เนี่ยจะให้เป็นรากที่เป็นบวกมานะ แต่ถ้าอยากจะหารากที่เป็นลบต้องเป็นไงครับ ก็ต้องไปเติมเครื่องหมายลบนะครับเห็นไหม อย่างเช่นถ้าครูอยากจะหารากที่2ของ12ครูก็ไปดูว่าn เป็น12เป็นอะไร n เป็น12 root n คือ 3.464 ก็เอามาตอบได้เลย นะครับเปิดตารางเป็นไงครับ ง่ายเนาะไม่ยากนะครับ คราวนี้จากที่นักเรียนได้ดูเทคนิคในการหารากที่2ไม่ว่าจะเป็นวิธีการแยกตัวประกอบไม่ว่าจะเป็นวิธีการ ประมาณค่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการของการเปิดตารางนักเรียนเนี่ยจึงสามารถนำความรู้พวกนี้นะครับมาใช้หาคำตอบของ สมการบางสมการที่ไม่ใช่สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับตรงนี้เราอาจจะใช้ความรู้เหล่านี้เนี่ยในการถอดรากที่2ของสมการบางอย่างได้นะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเนี้ยครับตัวอย่างเนี้ยนะครับตัวอย่างที่24เนี่ยนะครับเห็นไหมมีรูททั้งสองข้างเลย นะครับกำหนดให้ root x root ของ x บวก2เท่ากับ root ของ 3x ลบ4ให้หาค่าของ x เห็นไหมครับ วิธีการทำจะทำให้ root มันหายไปก็คืออะไร ก็คือยกกำลังสองทั้งกี่ข้างครับ ทั้งสองข้างเลยครับเห็นไหม ถ้ายกกำลังสองทั้งสองข้างเป็นไง root ก็จะหายไป นะครับก็จะเหลือ x บวก2เท่ากับ 3x ลบ4จัด x ให้อยู่ด้วยกัน จัดตัวเลขให้อยู่ด้วยกัน นะครับโดยการย้ายข้างลบย้ายเป็นบวกถูกไหมบวกย้ายเป็นลบนะครับ2บวก4ได้อะไรได้6 3x ลบ x เหลือ 2x x เท่ากับอะไรครับเท่ากับ3นะครับ ลองตรวจคำตอบดูซิ x เท่ากับ3ลองเอา3เนี่ยแทนลงไปในนี้ดู3แทนลงไปในนี้นะครับได้อะไรได้3บวก2ได้5เห็นไหม และ3คูณ3ได้9 9ลบ4ก็ได้เลยครับได้5เช่นเดียวกัน นั่นแสดงว่า x คือ3จริงๆนะครับ ถ้าเจอรูททั้งสองข้าง ยกกำลังสองทั้งสองข้าง นะครับเคลียร์นะ โอเค มาดูตัวอย่างถัดไปนะครับตัวอย่างถัดไป คราวนี้ เริ่มมี ให้หารากแล้วนะเนี่ย กำหนดให้ y กำลังสองบวก5เท่ากับ230นะครับซึ่ง บวก5ก็ย้ายไปเลยครับเป็นลบ5 y กำลังสองเท่ากับ230ลบ5ก็เหลือ y กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ225คราวนี้เราจะเริ่มหารากที่2แล้วนะอย่าลืมนะครับตัวที่ยกกำลังสองได้225มี2ตัวมีตัวบวกตัวหนึ่งตัวลบตัวหนึ่งเราก็ใช้ root 225กับลบ root 225นั่นเอง นะครับตรงนี้เนี่ยก็ใช้ความรู้เดิมแกะออกมาหารากที่2โดยใช้แยกตัวประกอบก็ได้นะครับอาจจะเปิดตารางหรืออะไรก็ได้แต่แยกตัวประกอบดีสุดนะครับออกมาได้แหละได้15กับลบ15นั่นเอง นะครับไหวไหมนะโอเค นะครับแล้วก็ อย่าลืมทำอะไร อย่าลืมตรวจคำตอบถูกไหมครับตรวจคำตอบด้วยนะครับ ตรงนี้ก็แทนค่า y ด้วย15ใน y กำลัง2บวก5เท่ากับ230เราลองมาดูกัน15กำลัง2บวก5ได้230ซ้ายขวาเท่ากันสมการเป็นจริงลองตัวที่มันเป็นลบด้วย ตัวที่เป็นลบเห็นไหมเป็นลบ15ลบ15กำลัง2ก็ได้225บวก5ก็ได้230เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่าของ y มี2คำตอบนะครับ มี15และลบ15นั่นเอง นะครับ วันนี้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดนะครับเรื่องของการหารากที่2นะครับ นักเรียนจะสามารถ ทำแบบฝึกหัดที่ 2.3 ตรงนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองทำดูแล้วก็มาพบกันในตอนหน้านะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการหารากที่2ของจำนวนจริงไม่ยากเลยใช่ไหมครับในตอนหน้าครับเราจะมาพบกับรากที่3และการหารากที่3ของจำนวนจริงกัน แล้วพบกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education